ตอนนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง ระบบกำจัดก๊าซพิษของ Honda GX35 นะครับ ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ว่า ลดแรงดันด้วยนะครับลดแรงดันในห้องเครื่องเนาะเพราะว่าที่มันผ่านขึ้นมานะ ผ่านขึ้นมาเนาะ มันจะมี ลิ้นแบบรีดวาล์วอยู่ข้างล่างเนาะทำให้อากาศขึ้นมาเป็นระยะระยะตามจังหวะลูกสูบเลื่อนลงเนาะลูกสูบเลื่อนลงปุ๊บเนี่ยมันมีแรงดันมันก็ดันขึ้นมาเนาะ และตัวเนี้ยมันจะเป็นอากาศ ซึ่ง ผสมมากับก๊าซพิษที่เกิดขึ้นในห้องเครื่องนะครับมันก็จะออกมาที่นี่นะครับนี่ออกมาที่นี่ ออกมานี่แล้วก็มันก็จะมาผ่านไอตัวนี่ครับ ที่เสื้อกรองอากาศตัวนี้นะครับนี่ ที่ตัวนี้นะมันก็ต่อเข้านี่นะครับนี่ ต่อมานี่นะครับ ต่อมานี่นะครับนี่ แล้วก็จะอ้อมมานี่นะครับดูนะครับมันจะอ้อมมาเนาะ แล้วก็มันก็จะมาดูดเข้าไป ที่ ID ครับ ID ดูดเข้าไป ที่ผ่านครับวิวแล้วเข้าไปในห้องเผาไหม้เป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ทิ้งอีกทีนะครับ แล้วเวลาประกอบเราต้องดูนะครับมันจะมีตัวนี้เนาะ นี่นะครับอย่างบางเครื่องก็ไม่มีมาเนาะ แต่บางเครื่องก็มันอยู่ไม่ตรงนะบางเครื่องก็มันก็จะ เนี่ย เวลาหมุนไปหมุนมามันเลื่อนไปเนาะคือตัวนี้มันจะเป็นทางเดินของอากาศนะดูนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราตอนประกอบเราต้องดูเนี่ยให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า อากาศที่เข้านี่นะครับเนี่ย มันก็จะผ่านข้างล่างนี้เนาะผ่านนี่ไปปุ๊บ เนี่ยจะเห็นเลยเนี่ยครับ เนี่ยเป็นรูนี่นะ ทุกครั้งที่จังหวะดูดมันก็จะดูดเอาอากาศเนาะดูดอากาศข้างนอกเข้ามาเนี่ย ดูดอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วก็ดูดเอาตัวนี้พร้อมจังหวะพร้อมเดียวกันนะครับ ดูดนี่เข้าไปใน ผ่านคาบิวเข้าไปเนาะก็กลายเป็น เชื้อเพลิงเพราะว่าได้ น้ำมันผสมกับอากาศที่ปริมาณที่พอดีนะครับมันก็กลายเป็นเชื้อเพลิงที่พอดีเนาะ เกิดการเผาไหม้ ซึ่งได้อากาศข้างนอกกับก๊าซพิษที่เกิดในห้องเครื่องเนี่ยเข้ามาเผาทิ้งอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้อากาศที่สะอาดหลังจากที่เผาไหม้ไปเนาะ ไอ้ตัวนี้มันก็ได้สองอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งคือลดแรงดันในห้องเครื่อง อย่างที่สองก็คือ จัดการเอา แก๊สพิษที่ผสมมาในแรงดันขึ้นมาผ่านนี้มาเผาไหม้อีกทีหนึ่ง ก็ทำให้อากาศสะอาดขึ้นนะครับ งั้นเวลาเราประกอบเราก็ต้องดูนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันจะมีแรงดูดที่พอดีเนาะ ทดสอบดูไฟ เอ้า เดี๋ยว ไฟดี เกียร์ที่ดีแล้วไปก็จะดี ดีแล้วก็มีทางนั้น งานเร่งขึ้นมาเลยนั่นน่ะ เอาละ แจ๋วเลยทีนี้ ใส่เลย